โดนแฟนบล็อกให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับคุณอย่าไปบล็อกคืนเขานะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะให้นะครับไก่นะครับหรือกวางนะครับมันมาติดเหยื่อนะครับคุณต้องเปิดกรงเอาไว้นะครับการที่เขาบล็อกคุณนะครับถ้าเกิดคุณไปบล็อกเขามันก็จะทำให้นะครับมันเป็นการยากขึ้นนะครับสำหรับเวลาที่เขาจะมาส่องคุณนะครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับโดยธรรมชาติของคนเรานะครับถึงเขาจะบล็อกคุณเขาก็มาส่องคุณครับอันนี้เป็นเรื่องปกติครับคนเรามันมีสัญชาตญาณนะครับที่จะชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะแฟนเก่าเนี่ยนะครับ มันอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วนะครับว่าคุณมีชีวิตเป็นยังไงมันคิดถูกไหมหรือว่าหรือคุณไปได้ดีแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังไงมันก็มาส่องนะครับดังนั้นนะครับคุณอยากให้นะครับ ไก่เข้ามาติดกับคุณนะครับหรือกวางเข้ามาติดกับคุณนะครับเปิดกรงไว้ครับนะครับอย่าบล็อกกลับครับเวลาเข้ามาส่องเนี่ยมันจะได้ส่องง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ถามว่าบล็อกเขาส่องได้ไหมเขาก็ส่องได้นะครับมันไม่ยากนะครับแค่ไป ยืมบัญชีเพื่อนนะครับ มาส่องคุณนะครับหรือไปสร้างบัญชีปลอมๆมาส่องมันก็ส่องกันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอำนวยความสะดวกเขานิดนึงครับไหนๆคุณจะเชือดแล้วนะครับจะเชือดเหยื่อแล้วนะครับเปิดกรงให้เหยื่อเข้ามาหน่อยครับข้อที่2นะครับเวลาเขามาส่องนะครับคุณจะต้องทำให้เขานะครับผิดหวังนะครับ ผิดหวังเรื่องอะไรนะครับเวลาเขามาส่องนะครับเขาจะหวังอะไรรู้ป่ะครับเขาจะหวังว่าคุณเนี่ยจะฟูมฟายร้องไห้โพสต์ดราม่าแบบว่าชาตินี้จะทำไมต้องทิ้งฉันไปนู่นนี่นั่นชาตินี้ฉันอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองไม่ได้ชาตินี้ถ้าไม่มีเธอฉันต้องไปฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นนะครับแต่นะครับทำให้เขาผิดหวังครับช็อกนะครับเวลาเขามาส่องต้องทำให้ช็อกนะครับอย่างแรกนะครับลุคของคุณต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเอาให้แบบสวยขึ้นเด้งขึ้นนะครับไปโบท็อกก็ไปเลยนะครับโบท็อกร้อยไหมนะครับนี่คือเวลาที่ทำนะครับ จะเสริมจมูกนะครับจะ ฟิลเลอร์ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับไปนะครับไปทำเรียบร้อยนะครับเมื่อก่อนเคยดำเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องให้ โคตรขาวนะครับเมื่อก่อนนะครับมีสิวเต็มหน้านะครับตอนนี้ต้องหน้าใสนะครับเมื่อก่อนทรงผม เหมือนยายเพิงนะครับตอนนี้ทรงผมต้องเฉี่ยวที่สุดเลยนะครับแต่งตัวให้เฉี่ยวที่สุดให้เขาแบบว่าไม่เคยเห็นนะครับในลุคนี้นะครับแต่งหน้าใหม่นะครับที่เขาไม่เคยเห็นนะครับแล้วโพสต์ทำตัวให้มีความสุขที่สุดครับออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับโอ้ชีวิตดีนู่นนี่นั่นนะครับรวยขึ้นนะครับสวยขึ้นนะครับมีความสุขขึ้นครับเขามาส่องเขาจะช็อกนะครับเพราะเขาคิดว่าคุณนะครับอยู่แทบใต้เท้าเขานะครับ เขาหวังว่าจะเห็นชีวิตแย่ๆของคุณนะครับเพื่อเขาจะได้ confirm กับตัวเองว่าฉันคิดถูกแล้วที่ทิ้งเธอไปแต่พอเขามาส่องนะครับเขาเจอแบบนี้นะครับเขาจะไปไม่เป็นครับเขาจะงงนะครับเขาจะช็อกแล้วเขาจะคิดว่าเฮ้ยทำไมวะ ฉันทิ้งเธอไปเนี่ยแทนที่มันจะฟูมฟายชีวิตมันจะแย่กลับกลายเป็นว่าชีวิตมันดีขึ้นว่ะหรือฉันคิดผิดวะเอาแล้วนะครับคราวนี้นะครับคนเรามันจะต้องเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับเวลาไปส่องใครนะครับในด้านจิตวิทยานะครับตัวจะกดตัวเองต่ำแล้วก็จะยกอีกฝ่ายหนึ่งสูงนะครับคราวนี้นะครับเขาจะเริ่ม ไม่แน่ใจแล้วว่าเฮ้ยฉันผิดหรือเปล่าวะนู่นนี่นั่นเขาจะเริ่มเสียดายคุณนะครับเดี๋ยวสักพักจะมาทักคุณแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับหรืออยากให้แฟนเก่ากลับมานะครับคุณแนะนำนะครับมาลงคลาสนะครับสะกดจิตแฟนเก่าให้กลับมาครับคลาสนี้นะครับจะเป็นเทคนิคสายดำนะครับจิตวิทยาสายดำนะครับที่ทำให้เขานะครับคลานเข่ากลับมาหาคุณครับ และหรือถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์นะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ